สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูโชติรสหรือคุณครูเมาส์นะคะ จะมาสอนภาษาไทยในหัวข้ออักษรนำนะคะ โดยที่วันนี้คุณครูจะให้เรียนดูคลิปเรื่องอักษรนำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเรื่องอักษรนำพร้อมกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
คำที่มีอักษรนำ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องคำที่มีอักษรนำมาฝากน้องๆ อยากรู้กันหรือยังครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้คำที่มีอักษรนำไปพร้อมๆกันเลยครับ อักษรนำคือพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นอักษรสูงหรืออักษรกลาง และพยัญชนะตัวหลังเป็นอักษรเดี่ยว ให้ออกเสียงเป็นสองพยางค์ พยางค์หลังออกเสียงตามพยางค์หน้า เช่น พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูงนำพยัญชนะตัวหลัง งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า สงบ อ่านว่า สะงบ สนุก อ่านว่า สะหนุก สมอง อ่านว่า สะหมอง ขยาย อ่านว่า ขะยาย ฝรั่ง อ่านว่า ฝะรั่ง ฉลาด อ่านว่า ฉะลาด ถวาย อ่านว่า ถะหวาย น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรสูงนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางกันบ้างดีกว่าครับ พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลางนำพยัญชนะตัวหลังงองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า องุ่น อ่านว่า อะงุ่น กนก อ่านว่า กะหนก จมูก อ่านว่า จะมูก จริต อ่านว่า จะริต ตลก อ่านว่า ตะหลก ตวาด อ่านว่า ตะหวาด น้องๆครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำที่เป็นอักษรกลางนำกันไปแล้ว ต่อไปใครอยากจะพักทำกิจกรรม สามารถกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ต่อไปเรามาพบกับพยัญชนะตัวหน้าของอักษรนำเป็นหอหีบกันบ้างนะครับ พยัญชนะตัวหน้าของอักษรเป็นหอหีบ และตัวหลังเป็นอักษรต่ำเดี่ยว หรือพยัญชนะตัวหน้าเป็นออ่าง พยัญชนะตัวหลังเป็นยอยักษ์ ให้ออกเสียงพยางค์เดียว ไม่ออกเสียงหอหีบหรือออ่าง แต่เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์เป็นไปตามเสียงตัวหอหีบหรือออ่างที่นำ คำที่มีหอหีบนำ เช่นคำว่า หวัง ใหญ่ หนึ่ง หมาย หยุด หลับ คำที่มีออ่างนำ เช่นคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับ น้องๆครับ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอักษรนำกันแล้วนะครับ สุดท้ายนี้เรามาทำกิจกรรมส่งท้ายกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
จงเลือกคำที่มีอักษรนำจากประโยคต่อไปนี้ บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบ เด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนาน แสงสว่างค่อยๆลดลง อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจน ห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายทีหลัง คำที่เป็นอักษรนำคือ ประโยคที่หนึ่ง บรรยากาศในโรงละครสงบเงียบ คือคำว่า สงบ ประโยคที่สอง เด็กๆทุกคนเข้าชมการแสดงอย่างสนุกสนาน คือคำว่า สนุกสนาน ประโยคที่สามแสงสว่างค่อยๆลดลง คือคำว่า สว่าง ประโยคที่สี่อย่าอยู่อย่างอยากจะยากจน คือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก ประโยคที่ห้าห้องนี้แคบสักหน่อยค่อยหาทางขยับขยายทีหลัง คือคำว่า ขยับขยาย เป็นยังไงครับน้องๆ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำที่มีอักษรนำกันไปมากเลยทีเดียว ในชั่วโมงต่อไป พี่จะนำเรื่องอะไรมาฝากน้องๆ ต้องรอลุ้นกันนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ
สาม
หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องอักษรนำแล้วนะคะ นักเรียนทำความเข้าใจกับคลิปแล้ว หรือว่าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถดูย้อนอีกรอบหนึ่งได้นะคะ แล้วสรุปความรู้สั้นๆ ตามที่นักเรียนเข้าใจ
ว่าไงพี่
ลงสมุด บันทึกลงสมุดให้คุณครูทำงานให้สวยสะอาดเรียบร้อย
อ่า ได้ได้
อย่าลืมนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคน แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บาย